สวัสดีครับวันนี้ช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจ พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมดอกกุหลาบ ขั้นบันไดนะครับ เคยเจอแต่นาขั้นบันไดแต่วันนี้ผมมาถ่ายดอกกุหลาบขั้นบันไดนะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณบ้านแม่ขินะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สวนนี้เขาเรียกสวนระเบียงแดงนะครับผม ดูดอกกุหลาบนะครับเขาจะแบ่งโซนกันฝั่งที่ผมถ่ายนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนบริเวณโดยรอบนั้นเพื่อนๆดูภาพบรรยากาศนะครับ ฝั่งนี้เขาจะปลูกผักนะครับด้านล่าง แล้วฝั่ง ทางซ้ายมือผมนะครับจะเป็นสวนส้มทั้งสวนเลยนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเขา ซื้อบัตรแล้วก็ เข้ามาชมสวนส้มแล้วก็มาเก็บทานนะครับส่วนสวน ดอกกุหลาบ ระเบียงแดงนี้ก็จะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับค่าเข้าชมในสวน50 บาทนะครับ ไม่จำกัดเวลานะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายด้านล่างให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็จะเป็นโซนบันไดลงไป ในสวนประมาณนี้นะครับ โอ้มันค่อนข้างกว้างนะครับสวนเดี๋ยวผมจะถ่ายฝั่งนี้ดูก่อนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์ผมจะโฟกัส ดอกไม้ได้หรือเปล่า อันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ต้นสูงนะครับ คือผมสูง170นี้ท่วมหัวผมเลยนะครับ ดูนะครับเป็นสีแดง ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองยาวเลยนะครับ เป็นสีเหลือง สลับกับสีชมพูนะครับ โอ้สวยจริงครับ ผมแนะนำเลยนะครับ สวยจริงๆครับ พอเริ่มสายนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วนะครับ โอ้โหดอกสีชมพูสวยจริงครับ อลังการงานสร้างมาก ดูแล้วมันต้องไต่บันไดขึ้นไปเดี๋ยวผมจะเดินทะลุซอยแล้วผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่ามัน เวลามันถ่ายไปเป็นขั้นบันไดมันสวยยังไงดู แต่โดยส่วนตัวผมว่าสีเหลืองสวยสุดนะ สำหรับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทะลุซอยไปให้ดูนะครับว่ามันเป็นขั้นยังไง เห็นไหมครับนี่ก็อีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นขั้นเป็นขั้นอย่างเงี้ย ครับผมส่วนเส้นทางการเดินทางนั้นผมแนะนำให้เพื่อนๆวิ่งจากเชียงใหม่มาเส้น แม่ริมนะครับ พอเจอปั๊มน้ำมันปตท.เส้นแม่ริมให้เลี้ยวซ้ายขึ้นมานะครับ ให้เลี้ยวซ้ายขึ้นมาประมาณสัก 3-4 กิโลก่อนถึงปั๊ม PT นะครับมันจะมีทางเลี้ยวขวาขึ้นมานะครับ พอมันจะมีทางเลี้ยวขวาขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันจะมีป้ายบอกว่าบ้านแม่ขิ15 กิโลนะครับให้เพื่อนๆวิ่งมาจนถึงบ้านแม่ขิเลยนะครับ พอถึงบ้านแม่ขิเสร็จแล้วมันจะมี ซอยซ้ายมือนะครับเขาเขียนว่า สวนระเบียงแดงนะครับผม ให้สังเกตป้ายดีๆนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตามป้ายมาเลยนะครับก็จะมาถึงที่สวนระเบียงแดง ดอกกุหลาบขั้นบันไดเลยนะครับผม บริเวณฝั่งนี้เขาจะมีจุดชมวิวให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเยี่ยมชมด้านบนนะครับ
ตรงนี้เขาเย็นหน่อยนะ เขาบอกว่าเมฆมันขึ้นมาปกติมันไม่ร้อนขนาดนี้ ดอกนี่มัน หลายสีกันนะ จริงเนี่ยในกระถางอะปู สีเห็นปะ
ก็จะมี
มีเหรอ
ซุ้มให้นั่งเล่นแบบนี้นะครับ ส่วนวิวนั้นผมบอกได้คำเดียวว่าเพื่อนๆดูเอาเองนะครับ ว่าอลังการงานสร้างขนาดไหนนะครับ วิวนี้สวยนะครับจุดตรงนี้ เห็นสวนส้มกว้างเลยนะครับ ส่วนโซนตรงนี้นี่ผม จากสายตาที่ผมเห็น บริเวณของจริงเนี่ยผมชอบโซนนี้มากเลยนะครับเขาจะปลูก มันเหมือนดอก จะคล้ายๆสีออก ชมพูเข้มก็ไม่ออกหรือว่าจะ อ่อนก็ไม่ออกไอ้สีชมพูอ่อนก็ไม่ออกมันจะคล้ายๆเป็นสีม่วงไปเลยนะครับ ก็จะตัดกับสีขาวที่ผมชอบมากเลยนะครับสวยจริงๆครับสีขาวนะครับ อันนี้มันจะเป็นสี มันเหมือนออกม่วงๆนะครับ ถ้าคนที่เชี่ยวชาญดอกกุหลาบดูคลิปเขาก็คงรู้นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้ที่ผมเดินมาก็ใกล้ๆจะสุดสวนแล้วนะครับ ก็จะเห็นแปลงผักด้านล่างแบบนี้นะ ดูลมนะครับ นี่คืออากาศตอน 10 โมงเช้านะครับดูลมหนาว เส้นนี้ก็จะตัดกับ สีขาวนะครับสีขาวสวยจริงครับ โห ดูสีขาวนะครับกล้องผมมันจะไม่โฟกัสหรือเปล่าไม่แน่ใจ ดูสีขาวนะครับ ครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับเชิญเที่ยวชมได้เลยนะครับ สวนดอกกุหลาบขั้นบันไดนะครับสวนระเบียงแดงนะครับ น้องที่เป็นเจ้าของสวนนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ อัธยาศัยดีมากเลยนะครับ ส่วนโซนนี้จะออกแนว สีชมพูอ่อนชมพูเข้มนะครับโซนนี้ ก็จะเป็นทั้งสองแถวเลยที่ผมเดินอยู่เนี่ยนะครับ โอ้ สวนกุหลาบบริเวณนี้จุดนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับผมไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้แล้วก็เส้นทางจากไอ้ปตท.แม่ริมขี่เข้ามาบ้านแม่คีนี่15 กิโลเนี่ยผมบอกได้คำเดียวว่าเส้นทางสะดวกสบายนะครับ เส้นทางวิ่งแบบสบายๆเลยนะครับรถ สามารถมาได้ทุกประเภทนะครับวิ่งสะดวกสบายเลยนะครับ วิวสองข้างทางนี่ผมบอกว่า ถึงแม้ไม่ได้มาเที่ยวชมสวนนี่ก็ยังคุ้มเลยนะครับขี่รถชมวิวก็ยังคุ้มเลยนะครับ15 กิโลวิ่งแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปจนทะลุ ซอยเลยนะครับ แต่เข้ามาก็ต้อง ระวังหนามกุหลาบด้วยนะครับเดี๋ยวผม เฮ้ยชุบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยโซนนี้ที่ผมว่าเขา กำลังจะออกดอกนะครับ ก็ยังโอ้โหนักท่องเที่ยวสวนส้มเต็มเลยนะครับ จะอยู่ตรงข้ามกันนะครับถ้าใครที่ซื้อบัตรแล้วก็เที่ยวสวนส้มนะก็จะมองเห็นสวนกุหลาบเหมือนกันถ้าใครซื้อ บัตรเข้าสวนกุหลาบก็จะมองเห็นสวนส้มเหมือนกันแต่ว่าไปเก็บไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเจ้าของคนละที่กันนะครับ ครับผมลากันไปด้วยภาพบรรยากาศไอ้ดอกกุหลาบ ขั้นบันไดนะครับของอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ครับผมเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม